พูดไม่รู้เรื่อง รีแอคชั่น
พร้อมจะไปยัง
พร้อม take off เย้
หมดคลิปง่ายๆเลย
ใช่ วันนี้เราก็มาพบกับโฉมหน้าโฉมใหม่โฉมไหน
กูไม่ได้ศัลยกรรม พบกับทรงผมใหม่
เย้โอ้
และ สีผมใหม่แว่นหักหรือยัง
ใช่ แว่นหักแล้ว อันนี้แว่นสไตล์แบบพี่กันเลย
ทำไมผมยุ่งยัง
เออเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็พบกับช่องพูดไม่รู้เรื่อง
reaction
หายไปนานเหมือนกัน
นาน
ไม่แล้วทุกคนตอนที่ react พี่กันอ่ะก็หายไปนานและอันนี้ก็ฮยองไลอีกคนคือเราเป็นอะไรทฤษฎีอะไร
ใช่ ทฤษฎี
ติดสอบ
การใช่ติดสอบแล้วก็ปิดเทอมแล้วค่ะ ปิดเทอมซัมเมอร์
ใช่
เย้ ดีใจมากที่เรียนจบได้นะคะ ความพยายามนี้ก็คือ อะไรนะแบบ
คืออะไร
The Face อะ
เฮ้เราไปเจอกับความลำยากลำบากกันต่อ
<laughs> เย้
เรื่องใส่มีมนั้นได้ไหม
ใช่ แล้วใส่มีมนั้นเลย
เออวันนี้นะคะแล้วก็มา react กับสีเสื้อทำไมไม่ใส่อีกแล้ว
พอดีเรามีแว่น
Aha!
อ่ะให้อภัย
แว่นเหลือง
ให้อภัยเสียงเสียงหายเลย
ใช่ ไปไป
วันนี้นะคะเราจะมา react พี่คิมนะคะก็คือคนยังไม่คนสุดท้ายคนที่ห้าเนอะชื่อเพลงของพี่คิมนะคะก็มากับเพลงที่มีชื่อว่า
Take off
หรือว่าพร้อมจะไปใช่ไหมเออ
พร้อมจะไปอย่างทุกคน
ไปไปเหอะ
ไปเถอะ
ไปไปไหนอะ
ไปไปดูว่าคอนเซปต์รูปภาพเราจะเป็นยังไงต่อไป เดือนเกิดเรา
พ่อหนุ่มสีเหลืองนะคะพ่อหนุ่มสีเหลือง
พ่อหนุ่มสีเหลืองแล้ว
ก็คือรูปคอนเซ็ปต์เป็นอ่าสีสันสวยงามคมชัดนะคะแล้วก็ออกแนว high school ไหม
ออกแนว high school นิดหนึ่ง
เก้าศูนย์ไง
ใช่ เก้าสิบ อะไรแบบเนี้ย แบบยุคยุคแบบเลเก้ ไม่ใช่เลเก้ละ แบบ
พี่คิมเลเก้
โบราณอ่ะแบบวิทยุอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้ออกแนวแบบว่า
เออ
เขาเรียกวัยนักเรียนโรงเรียนอ๋อ
อ่าพี่คิมย้อนวัย
ใช่ย้อนวัยอะไรแบบเนี้ย
ทุกคนขอพูดก่อนเลยคือขั้นตอนนอนที่เรายังไม่ react ใช่ไหม
อืม
เต็ม TikTok แล้วก็เหมือนจะมีคอนเทนต์ด้วยน่าสนใจที่แบบว่าเป็นคนหนึ่งยืนใช่ไหมแล้วก็แบบดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออ
เออ ถ้าเกิด
งานนี้ค่ะคือช่วงนั้นคือเบลยังไม่ได้ยินยังแบบว่าจะเก็บเป็น spoil แต่ว่าก็ทำใจมาแล้วแหละว่าแบบคือฉันต้องได้ยินแน่ๆก็เลยหลบไม่ได้แต่ว่าดีที่ในงานตอนนั้นแบบว่าลำโพงดังมากไม่ได้ยินเสียงร้องเลยร้องว่าอะไร
อืม เพื่อนเพื่อนเราหูตึงค่ะเพื่อน
แต่ว่าดนตรีเธอแบบได้ยินผ่านๆไหม
อ๋อได้ยินผ่านเลยอ่ะ
ผ่านไปเลยเหรอ
เออผ่านไปเลยอ่ะ
มันจะออกแนวแบบเขาเรียกว่าล็อกไหม
ตึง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 
ตึงตึงตึงเพลงปลุกชีวิต เพลงปลุกชีวิต
เฮ้ยปลุกชีวิตวัยเรียนใช่ปะล่ะ
ใช่
ทำไมพี่คิมไม่รีบปลุกชีวิตหนูเพราะตอนนี้หนูกำลังตาย
ซึ่งเราก็ปล่อยระยะการอ่าปล่อยเพลงของพี่คิมนะคะ ห่างหายไปประมาณเก้าวัน
เก้าวันเก้าวัดกับการทำบุญกับพี่คิมนะคะ
สิริมงคล
สิริมงคลสุดๆพี่คิม
มีนางเอก เอ็ม วี นะคะ
เออชื่อพีพีหรือเปล่า
ไม่ใช่หาข้อมูลจากไหนเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่เห็น ไม่มีข้อมูลอะคือจะพูดดีไหมแต่ว่าเห็นคนในทวิตเห็นว่าแบบเรียนที่เดียวกันกับพี่คิมด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนพี่คิมนะคะ
อืม เด็กเศรษฐศาสตร์โย่
เออใช่
วัยเรียนไงวัยเรียน
ไปเรียนนี่มีหลายใบนะ มัธยมประถม หรือจะเป็นมหาลัย
แน่นอนเตรียมอุดมเอาเตรียมอุดมมาจาก
No.
<laughs> ก็คือวัย
ประถม
วัย วัยไม่วัยปริญญา
มัธยม ก็มหาลัยไง
<laughs>
นักศึกษา
วัยนักศึกษา
คือมันติดอยู่ในปากเหรอ
เอ อใช่ พี่คิมเป็นเด็กตาสมบูรณ์ น่ารักใช่ไหมล่ะหนูยังจำพี่คิมที่พี่คิมเดินตาม
หนูยังจำพี่คิมได้
ใช่ ที่ <laughs> พี่คิมเดินตามหลังระวังนะพี่คิม
เฮ้ย โห กี่ปีวะมึง
โหนานมากเลยตั้งแต่โห The Brother อะ
จริงทุกคน คือ ก็คือเกินคลิปสิบนาทีของจริง ก็คือช่วงที่เรา เอ้ย ช่วงที่ยัง PROXIE ยังไม่ เขาเรียกอะไรยังไม่เดบิวต์เนาะ
ใช่ยังไม่มีวงเลย
เราเจอพี่คิมเราเจอพี่คิมบ่อยมาก และไม่ได้เจอแบบตั้งใจ บังเอิญ
บังเอิญ
ใช่
จะวนเวียนแถวสยามบ่อย
ยังจำได้เลยตอนนั้น เฮ้ย แต่ตัวอย่างอ่ะ เขาดูเป็นเด็กดีนะ
มาดูกันเลยไหมล่ะทุกคน มา react พร้อมกันเลย
Let's go.
ความยาวของคลิปพี่คิมนะคะก็คือสี่นาทียี่สิบสองวินาทีนั่นเอง
อืมอุ้ยขอบคุณนะที่พูดมีเลขสองด้วยอ่ะ
พี่เดี๋ยวจะพูดเลยอ่ะโอ้
เปิดมาก็คือพี่คิมนั่งเขียนหนังสือ
ใช่อยู่ในมหาลัยแน่เลยเนี่ยอันนี้โต๊ะอิฐ เขียนอะไรคณิตคณิตแน่นอน
ถือว่ารูปเล่น
ชีสเบอร์เกอร์อร่อย
แต่พี่คิมเขามามูลนี้ก็ก็ถูกแล้วนะ
ใช่แนวนี้แหละที่พี่คิมได้เลยโทนอ่ะโห นี่ไงอะไรเนี่ยอ๋อ สวยเนาะ พีพีนี่ไงเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมฉันมองไม่ทัน ใช้ location แบบเรียบง่าย
โอ้วัยเรียนเลย
รู้ไหมเวลาที่เราได้สบตากันทำให้
เออโทนเสียง
ถูกต้อง
ฉันคิดอะไร
ได้ ใช่เลยว่ะมึง
เธอคือความสวยงามในใจ รู้ไหมว่าเธอนั้นเป็นหนึ่งทวงทำนองที่ยังสดใส รักที่ใจฉันต้องการ
พี่จิมก็ติ๋มอ่ะ
เออ
เออเอา เอา
เอากีตาร์เป็นไวโอลิน
กีตาร์
ไม่ต้องหาทุกช่วงเวลาดีๆที่อยู่ในใจก็เพราะฉัน
เอ้ยไอ้บ้าเขินเลย ท็อปจรวด
เก็บด้วยนะ
ได้เธอมา มาเติมไฟให้ใจสว่างทิ้งโลกใบเดิมที่ฉันเคยผ่านมันไปให้อยู่ข้างหลัง มีหลายคนที่รอมันนาน
อย่าให้ตรงนั้นเป็นที่กัน
ซุกซน
หนทางที่อันตรายเธอไม่ต้องกลัว
นี่เนี่ยฉันได้ยินเท่านี้แหละ ในงานพีท
ใช่มาเรา
อะไรแค่เธอจับมือฉันไว้เสี่ยงกันดูสักครั้งรัก
พร้อมกัน let's go
ไปไหนอะ
ไม่ใช่สิ่งงมงาย
เอายังไม่มา
ถ้าเธอได้ออกไปกับฉัน
เออ
แค่เธอกระโดดขึ้นข้างหลัง และวิ่งไปกับฉัน
ถ้าเกิดเล่นกับ
นี่ไม่ใช่
ที่จอดรถยังสี
กีตาร์
ฝันให้เธอมั่นใจ
เหลืองอะ เหลืองอ๋อยเลย
เท่มาก
อย่ากลัวที่จะล้มแค่เธอจับฉันไว้
ก็คือคนนั้นที่ตามมาคือแค่จรวดโดนเลย
และไม่มีใครรู้ว่าเธอข้างหน้าเป็นไงแค่รู้
ตามมาถึงขั้นนี้
เออน่าสงสารมากเลยนะคนนั้นอะ
ว่าพร้อมจะไป
อุ๊ยมันเหลืองไปหมดเลยอะ
นี่แหละคอนเซปต์ที่ดี
บนถนนที่เรานั้นเชื่อและทำในสิ่งเดียวกันจะเกิดเรื่อง
จริง แล้วต้นไม้เหลืองด้วย
ฮะ
ราวใหม่ๆในเส้นทางที่เราจะไป
feel ไอ้นั่นอะ friend zone
และทุกๆเรื่องที่
จริง
friend zone
เราได้ผ่านมันมาจะจำเอาไว้
โอ้
พระน่ารักมาก
อยากให้อยู่กันไปนานๆหนทางที่อันตรายเธอไม่ต้องกลัวอะไร
ระวังนะจ๊ะบนทางที่อันตรายเพราะว่าบันไดหลายขั้นจ้า
แค่เธอจับมือฉันไว้เสี่ยงกันดูสักครั้งรักไม่ใช่สิ่งงมงาย
พี่คิมมีชุดเดียวเหรอ แบบว่าไม่มี part เต้นเหรอ
ถ้าเธอได้ออกไปกับฉัน
หรือว่าเพลงมันไม่น่าเต้นเพลงมันแบบไปเรื่อย
ก็
แค่เธอกระโดดขึ้นข้างหลัง
ก็แนวแบบยังไงอะเขาเรียก
ๆเออนี่ไง
และวิ่งไปกับฉัน
ชุดอ๋อตามคอนเซ็ปต์รูป
นี่ไม่ใช่ความฝันให้เธอมั่นใจ อย่ากลัวที่จะล้มแค่เธอจับฉันไว้ และไม่มีใครรู้ว่าเธอข้างหน้าเป็นไงเธอไม่ต้องมองไปข้างหลัง
หล่อมากอ่
What
ให้เชื่อในตัวฉัน
ะ
คืออะไรอยู่ดีก็แปลงร่าง
และโยนความผิดหวังปล่อยมันทิ้งไป
เออกูชอบแบบนี้แหละมันมหัศจรรย์ดี
จะอยู่กันตรง
ในการ์ตูน
ใช่มันเป็นการ์ตูน
เพื่อนชอบดูการ์ตูน
และไม่มีใครรู้
<laughs> เออบอกเขาดิว่าชอบดูการ์ตูน
เป็นไงแค่รู้ว่าพร้อมจะไป
ทำทรงนี้ดิ ทรงผมเท่
เท่นะ มันเป็นโอ้นี่นี่เอานี้ด้วยเซรามูน
เออแต่ลุคนี้สวย
นี่เคเออเป็นคิงไงเคคิง
เออฉายาใหม่
เย่เนี่ยต้องเล่นแบบนี้แหละถูกต้องกับกีตาร์ไฟฟ้ากระดาษ
ไฟฟ้ากระดาษ
เออวงวงชอบอ่ะมันสีแบบสวย
แต่ฉันชอบมูดดนตรี
กูชอบมูดภาพมันดูแบบใช้สีชอล์กสีอาร์ตอะไรแบบเนี้ย
แค่เธอกระโดดขึ้นข้างหลัง และวิ่งไปกับฉัน นี่ไม่ใช่ความฝันให้เธอมั่นใจ อย่ากลัวที่จะล้มแค่เธอจับฉันไว้
คืออะไรสู้เขาไม่ได้เหรอ
และไม่มีใครรู้
โดนพลังไงอันนี้เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูน
เธอไม่ต้องมองไปข้างหลังให้เชื่อในตัว
เอ อ
นี
ฉัน่
สวยนะ
และโยนความผิดหวังปล่อยมันทิ้งไป
ฉันนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งวะ
เออ
จะอยู่กันตรงนี้
แบบ feel วัยมัธยมอะ
ไปจนวันสุดท้ายและไม่มี
การ์ตูนไหมอะ
แม่แม่หนังไทยนี่แหละ
ใคร
อ๋อหนังไทยเหรอ
อืมมันนานแล้วแหละ
จะไป
ของคุณนึกแป๊บนะ
ฉันก็ไม่เคยดูแต่ว่าเรื่องนี้ดัง แบบว่าเห็นผ่าน TikTok บ่อย
ไม่มีใครรู้
ๆอ๋อแบบว่าร่วมด้วยช่วยกันอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่เลย วายโดนแล้วจ้าสัตว์ประหลาดอะปิ้ว
แพ้ และสรุป ตกหลุมรักกันไหม
ไม่มีใครรู้ว่าทางข้างหน้าเป็น
ยังไง
เนี่ยไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นไง
ไงแค่รู้ว่าพร้อมจะไป
พร้อมจะไปวายนี่ไงพร้อมจะไป
เนื้อ
อ่ะ
เอ้ยสิ่งดีๆ
เขินเลยอ่ะ
อุ้ยชอบตรงนี้อ่ะเครดิต
เออมันเป็นกระดาษ
กระดาษ มาค่ะทุกคนเราได้ดูได้ด้วยดู <laughs> ได้ดูจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนังที่แบบว่ามันคล้ายๆคือชื่อเรื่อง SuckSeed นะคะเพิ่งถามมัน
ห่วยสุดขั้นเทพโย
เออเคยดูเหรอ
เอาเคยสิ เพราะว่า มันห่วยสุดขั้นเทพไงน้อง
มัน มาเอาตัว เอ็ม วี ก่อน
อืม เอ็ม วี อ่ะเราชอบตอนสุดท้ายที่มันต่อสู้กันนั่นแหละที่เจอไอตัวสัตว์ประหลาดที่มีหัวเป็นพังๆแล้วก็พี่คิมมีกีตาร์กระดาษ แล้วก็มีสีชอล์กระบาย
ขยี้จังเลยพี่คิมดิดกีตาร์กระดาษ ไม่จริงๆเขาเล่นเป็น
คือมันเป็นโทนที่ดีมากมันเหมาะกับ เอ็ม วี แบบนี้กับเพลงแบบนี้เลย
อืม เหลืองทั้ง เอ็ม วี
ใช่แล้วก็บันได
ตัดไปที่วิกเตอร์
โอ้
สีม่วงอยู่ไหนอะ เห็นแต่สีแดง
ไม่มี
เออ
ตามใจลูกไงตามใจลูกแม่เลย
แต่ว่าเนื้อเพลงมันจะไม่ออกไปทางแบบว่าจีบ จีบแบบว่าผู้หญิงเพียวๆ
ใช่
แต่ว่ามันจะมีความแบบเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันเราต้อง
ไปข้างหน้าไปพร้อมๆกัน
ใช่ไปข้างหน้าไปพร้อมๆกันเราต้องช่วยกันในทุกๆเรื่องเนาะ
ใช่ ใช่โอ้นี่แหละมันคือชีวิตวัยนักศึกษาและมัธยมและน้องประถมโอ้น้องประถมอ่ะอนุบาลเล่นอะไรน่ารักจังเลย
น่ารัก อนุบาลด้วย อันนี้ไม่ได้หมายถึงพี่คิมใช่ไหมฉันรู้นะ
อ๋อไม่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 บอกน้องก่อน
ไม่บอกแต่ว่าพูดเอง
<laughs> ยกเว้นไอวิก
แต่ว่าตอนขี่หลังคือน่ารักมากตอนปิดจบว่า
จี น้องพี่จอบจะมารีวิวการขึ้นบันไดเหลืองของพี่คิมกันนะคะทุกคน
ขึ้นยังไง
คือขึ้นไปเนี่ยจะมีจรวดถ้าเกิดทุกคนขึ้นไปที่บันไดเหลืองอันนั้นนะถ้าทุกคนเห็นเนี่ยมันจะปาจรวดอะฟิวทีนี้ก็
จรวดเต็มเลยค่ะตรงบันไดอะ
เออใช่ใช่ พร้อมที่จะไป
แต่ฉันชอบสีอ่ะลานจอดรถมาก
อืมมันเหลือง
เหลืองอ๋อยเลย อืม
ทีมงานหา location ที่เหลืองได้ดีมากค่ะ
แต่ฉันรู้สึกว่าฉันดีใจ อ่าเหมือนพี่คิมเนาะเออที่เขาบอกว่า ในงานมีด้า เขายังไม่พูดอะไรเลย
<sighs> หนูเห็นการพัฒนาของพี่แล้วหนูหนูเป็นแฟนคลับพี่มานานแล้วเพื่อนหนูที่ชื่อไหมแก้วอ่ะ
ถูกพี่คิม ตั้งแต่
มันฝากบอกว่า
ต้องขึ้นรูปไหมเนี่ย
เอาไม่ต้องขึ้น
คนแล้วเพลงประกอบละครก็ปล่อยมาติด
เออชื่อว่า
ๆหยดหยดอะไรนะหยดใจ
หยดใจหยดหินหยดน้ำ
ละครเรื่องที่พี่
แบบนะ
พี่พี่แต้วเล่นหรือเปล่า
พี่
แล้วก็มีโบสอ่าใน
แต่
The Butter ด้วยนะคะหนังเรื่องนั้นก็คือพี่มาริโอ
อ๋อหยดใจ เกิดใจ
Brain drop
อืม
อ่ะในมิตเราขอพูดถึงพี่คิมก่อนแล้วกัน เพราะวันนี้เรา react พี่คิมนะคะ เราเห็นเรารู้สึกว่าพี่คิมมีการ entertain ในเรื่องอ่าการเล่นเกมช่วงเล่นเกมได้ดีมากๆ แบบว่าหัวอร่อย
หัวแสบหลายค่ะ
หัวแซ่บ yes
ถึงแม้หนูไม่ได้เข้าไปดูด้วยหนูได้ยินจากเพื่อนเนี่ยหนูก็ว่าอยากเข้าไปดูด้วยอ่ะ
เพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนนี่คนไหน
มันคือมันมีเรื่องพีคต่อเล่าต่อไปค่ะเพื่อน
มีเสียงรอบข้างคือขออภัยนะทุกคนเพราะว่าเลียว
Real right
ไม่เลียวเหมือนตอนที่ไปเรียนที่พิมมุก
อ่าเรียวเรือ
เรือ เลียวเรือ
เรียวเรือว้าวเรือเรือ
ค่ะก็ได้เล่า fanmeet สักทีนะคะ ก็คือเหตุการณ์มีแจกแจก
ฮะ
มีแจกเป็นเสื้อนะคะ น่าจะเป็นลายการ์ตูนที่ PROXIE วาดกันนะคะ เหมือนเขาจะแจกหกคนหกผู้โชคดีนะคะ แล้ว member PROXIE แต่ละคนเนี่ย เขาก็จะขึ้นไปให้เลย แบบว่าตรงนั้นเลย
อื มมันฟินมาก
ซึ่ง ซึ่งอีก ตอนนั้นเราเราไม่ได้คาดหวังอะไร เพราะว่าในงานนั้นอ่ะไม่มีประมาณพันไหมถึงไหม รอบหนึ่ง
อ่ะ อ๋อก็พันห้าอะไรแบบเนี้ยพันสามไปแล้ว
พัน เออ ก็คือนั่งหมดหวังไปแล้วบอกว่าหกคนนั้นฉันไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้ ทีนี้จังหวะที่พี่ชุนชุนเขาเหมือนเขาจะมีเป็นกล่องสุ่มเนาะจับฉลากเขาได้แถวต้องบอกแถวด้วยไหม
ถอยบอกไปเลย
แถว H นะคะ ก็หวั่นและแถว H ทุกคนตรงนั้นก็คือ อยู่นี่อยู่นี่ เอออยู่ก็คือความอยู่บนอะเนาะ member PROXIE ทุกคนก็จะมองขึ้นมาก็อ๋ออยู่บนโน้นเขาบอกว่าเอา ก็คือเรานั่งสามสิบห้าเขาโชกุนพูดสามสิบสี่
ฉันอยากจะกรี๊ดแทน
แต่ว่าความคุ้มก็คือเราได้เห็นโชกุนใกล้มาก ทุกคน
ว้าวชัดๆเลยน้องกุล
ตา ตาแป๋วมากตัวจริง
โอ้ยโอ้ย
ใช
น่ารัก่เป็นแมว
ไม่ทุกคนแต่เรามีดวงแบบนี้กับ PROXIE ทุกรอบเลย
เออส่วนมาก
ตั้งแต่ย้อนย้อนไปงานนั้นน่ะ
ไปโรง หนัง
My Tempo ไหมเออ
ใช่ My Tempo อี พี แรก episode แรก
จำได้เหมือนกัน เหมือนจะเป็นเลขสามด้วยสามสิบเหมือนกันใช่ไหม
เออใช่จะเริ่มแบบจับฉลากใช่ป่ะตอนนั้นพี่คิมเป็นคนพูด
เข้าเข้าสคริปต์เลย
พี่คิมพี่คิมนั่นเองนะคะพี่คิมพี่คิมพูดว่าขอเลือก K ค่ะแล้วทีนี้
อืมโอเคโอเค
K ค่ะ K นะคะแล้วทีนี้เขาก็แบบว่าอยากได้เลขอะไรสวยๆสักนิดนึงก็ไปสามสิบทีนี้สามสิบเว้ยสามสิบอะไรนะมึงสามสิบสามหรือสามสิบสองนี่แหละสักอย่าง
เคคิม แต่ของเราสามสิบกับสามสิบเอ็ด
ใช่
ไม่โดน จบ
ก็คือส่วนมาก PROXIE จะชอบเลขสามสิบ
ใช่จะไปโซนนั้น
ถึงสามห้านะคะคือมันเฉียด
แต่แค่เฉียด
เฉียดตลอด
แบบอีกนิดนึงเท่านั้น
อืมแต่รอบนี้ถือว่าคุ้มนะขึ้นมาเลย
อืม คุ้ม แล้วคือจังหวะที่พี่อ่าเบอร์สามสิบสี่ได้นะคะ ก็คือ เราได้ยินเสียงโชกุนเต็มสองหูว่า ยินดีด้วยนะครับ
โอ
ตอนนั้นคือเรา เออ
้
ทำไม ชั้นลอยก็มีสิทธิ์คุมได้นะคะ ก็คือช่วงที่จะปิดอ่างานนี้นะคะ อันนี้คลิปอะไรเนี่ยคลิป react หรือคลิป
อ่าคลิปรีวิวด้วยรีวิวหลังจากได้ไปงานมิต
อืม ก็คือช่วงนั้นช่วงที่จะปิดคือเขาร้องเพลงคนไม่คุยเนาะเริ่มแบบลุกขึ้นแล้วตอนเห็น member ลุกขึ้นมาก็เริ่มแบบเอ๊ะต้องขึ้นมาแน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบสองคนนั้นที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นใครสรุปฝั่งนู้นที่ไม่ใช่ฝั่งเรานะคะ เป็นพี่กรณ์แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของเรานะคะ เป็นวิกเตอร์นะคะ ซึ่งเราต้องบอกกันว่าวิกเตอร์อะตัวจริงคือกับทรงผมใหม่ของเขาคือน่ารักมาก
คือที่พูดมาเนี่ยมีแต่ลูกฉันหมดเลย
มัมหมี ใช่ ลูก ชั้นลอยคือมีแต่ลูกมันขึ้นมานะคะ โชกุนพี่กรณ์แล้วก็วิกเตอร์นะคะ
ใช่ ลูกกูขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
ก็เลยนึกถึงไอ้นี้ขึ้นมาว่าทำไมถ้ามันนั่งอยู่นะ
รอคอนเสิร์ตใหญ่เลยได้ปะล่ะ
โอ้ย
พี่กัน
มี spoil ในเขาเรียกว่าอะไรวะ
อืม พาสปอร์ต
yes มันจะมีพาสปอร์ตเล็กๆประมาณนี้ แล้วก็เปิดออกมามันจะมีเหมือนเป็นเส้นเส้นนี้ใช่ไหมคะ
อืม เส้นแข่งการเดินทางพร้อมจะไป
ใช่เป็นพร้อมจะไปคอนเสิร์ตสอง เราเชื่อ ถึงพี่กันจะบอกไม่แบบว่าเกินๆเราก็มี sense ว่ามันคือคอนเสิร์ตแน่ๆ
อืม
อืม ไปไหม
ไป
แล้วถ้า ENHYPEN มาล่ะ
ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยคือเราจะบอกว่า อี พี ของที่ React PROXIE ใช่ปะ
คนไหนอะเรียฟ็อกซี่คนไหนอะ
เราอะ เออคนล่าสุด
คนล่าสุด
วิกเตอร์
อ่า
อืม
ถือว่าจำได้
ใช่ <laughs> ขอบคุณนะพอดีเราสมอง
อะขิงต่อสิ
อืมเราอยากจะบอกว่าเราเดาถูกด้วยว่าเป็นพี่คิม
ก็เหลืออยู่สองคน
อืมแต่เราเดาถูกไง
พูดไปใครอ่ะ เดามาดิ
เออใช่อาจจะเป็นพี่ติ๊กอืม
เพลง feel แบบเข้าป่า
ไม่อันนี้ขึ้นอวกาศ
อ่ะแล้วก็อองลีนะคะ คนสุดท้ายที่เราได้ยินในงานนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนโชว์นั้นอ่ะ ก็คือเขาไม่ไม่อนุญาตให้ถ่ายเนาะเบลก็จะไม่พูด อืม แต่ว่า
ไม่บอก
คืออ่ะนิดนึงแล้วกันคือมีดาว ดาวมีไว้เบิ่ง
ใช่ฉันฉันว่าอองลีน่าจะดาวมีใบเบิ่งเพราะว่าตอนเต้นใน TikTok นะตึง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 ดาวมีไว้เบิ่ง
ใน story นั้นไงก็ ที่แกส่งมาถามฉันว่าเออ spoil ดาวไหมฉันก็บอกว่าน่าจะใช่
เออที่มีดาวติดตรงเนี้ย
แต่เราคิดว่าเพลงอองลีน่าจะเศร้า
เอ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว เศร้าแบบหนุ่มออสการ์
โอ้ยโห
เศร้าแบบติดแกมอ๋อไม่ใช่คนละคน
คน คนแซ่บอะ
แต่ฉันว่า mood เอ็ม วี น่าจะเหมือนมาแบบเพลงดาวแน่ๆ
สีฟ้า
ที่ cover อ่ะเออละมุนละมุนเลย
ใช่ไหม เออชอบเลยสีฟ้ารอเลยนะว่าไม่อยากทำผมฟ้า
เออตอนนั้นมันก็จะเกือบจะซื้อแล้วนะแต่ว่าลังเลได้จะได้สีนี้มานะคะ
ใช่ ใช่เพราะว่า
เป็นแบบ basic
เออเอาแบบ soft ๆไปก่อน soft แบบลูกครึ่งดู
ในที่สุดนะคะแบบว่าคือยังไม่ครบหกหรอก แต่ว่าเราจะทำให้ครบหก ถ้า react อองลีไป เท่ากับว่า mission เรา complete นะคะ ก็คือเราทำได้ you can do it นะคะ
เย้เก่งมาก
แต่ว่าตั้งแต่ที่ฟังมาห้าเพลงเนี่ย แกชอบแบบว่าสไตล์ชอบของใครมากที่สุด
แน่นอนน้องวิก
อ่า
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเป็นไรเป็นไร เหตุผลเหตุผล
อ๋อเหตุผลเพราะว่าชอบการใช่ชอบเก้าอี้รู้ได้ไงอ่ะโอ้กำลังจะพูดเก้าอี้เลย
ชอบเก้าอี้ ว่าแกพูดบ่อยแล้ว
เพราะว่าแล้วก็ชอบ การจัดวางภาพเหมือนดูศิลปะอยู่อะไรแบบเนี้ย
อืม
มันโคตรเท่อะน้อง แม่เข้าใจ
ถามกลับบ้างดิ
แล้วเธอล่ะ แล้วเธอจะพูดทำไมเจ๊ฉันก็ถามกลับ
ก็ช่วงที่ปล่อยจนถึงอ่าพี่กรณ์นะคะยอเรายอมรับว่าอ่าให้พี่กันเนาะ ก็ตอนฟังก็ชอบพี่กันอันดับหนึ่งแต่ว่าพอเหมือน มันรันไปเรื่อยๆรันให้เราฟังอยู่ในหัวนะแล้วเขารู้สึกว่าเออโชกุนมันก็สะใจดี ชอบ pre-hook ถ้าเธอตั้งใจจะบอกมาร้องโชว์เลยแต่ละท่อน
จังหวะด
อ่า
ี ฮู
พี่กันพี่กันเธออยู่ไหน
ใน ฉันก็พร้อมจะไป
เพื่อจะรอวันใดเจอเธอ
จะไป กูเริ่มทำน้ำละ
พี่กรณ์โตมันจะเป็นสมันคือเธอฉันเอง
เป็น someone เจอ someday
แล้วก็วิกเตอร์ก็ไม่รู้จะพูดอ่าเลื้อยเข้าไปไป เจอหน้าเธอก็ไปไม่เป็นอ่าคนล่าสุดลงไงวะ
คนล่าสุดไปเราไปกัน เดอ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 
ไม่ปิดคลิปอ่ะปิดคลิปแบบนี้
เออเนาะ
ไม่คือเราต้องฟังอีกรอบฟังอีกรอบปุ๊บร้องได้เลย
กระโดด ใช่ เออ
อืมเพราะเราโฟกัส เอ็ม วี อยู่
ถูก
มันเป็นการ react แบบว่าครั้งแรกเนาะ
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นอะไรวะตื่นเต้นที่ได้ฟังเพลงอองลี
ตื่นเต้นที่เห็นพี่คิม
ไม่แต่ตอนแรกฉันนึกว่าเขาจะปล่อยหกคนรวดเดียวแบบว่า ให้มันทันงานนี้เออ
ใช่แต่ไม่
แต่ไม่แบบว่าเกมพลิก
เออ ใช่ตอนแรกก็ฉันก็นึกว่าถ้าเกิดพี่คิมลงแล้วองลีจะไปลงวันไหนวะ
เอออองลีเอออองลีจะไปลงวันไหนเหลืออีกแค่สี่ห้าวันเอง
เออ
ไม่งั้นถ้ามันลงได้แต่ว่าแบบพี่คิมปองปุ๊บก็คือต้องปล่อยรูปอองลีแล้วอะ
เออ มันรวดเร็วเกินทำใจไม่ได้
ถูก
ทุก
ไม่พี่คิมเพราะว่ามีคอนเทนต์แต่ว่าปิดคลิปก่อ่น
ใช เราจะมาบอกว่าให้ทุกคนกดไลค์ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจและคลิปต่อไปเราก็จะ
เออ คลิปต่อไป
reaction
หนุ่มฟ้า
หนุ่มฟ้า หนุ่มฝรั่งพี่ออส
พี่หลัง พี่ออดเนาะ
อืมใครไม่เป็นพี่ออสก็
โอเค ก็ไม่เป็น
ไม่บอก ก็ไม่บอกหรอกก็ไม่รู้จะพูดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือคลิปนี้ยำรวมทุกคนแล้ว
อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยว่า พี่คิมเนี่ย
หล่อไหม
หล่อหรือเปล่าอ่ะไอ้ที่เราอยากเป็นแฟนพี่คิมอ่ะ
เออ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะเพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปใช่ไหม
ถูก
เย่ถูก <laughs> ไป
ไม่ยากถ้าอยาก
พร้อมที่จะไป
ไม่ต้องหาทุกช่วงเวลาดีๆที่อยู่ในใจก็เพราะฉันได้ทำมา
อ๋อ
มาเติมไฟให้ใจสว่างทิ้งโลกใบเดิมที่ฉันเคยผ่านมันไปให้อยู่ข้างหลัง นี่แหละคนที่รอมันนานบนทางที่อันตรายเธอไม่ต้องกลัวอะไร